ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามากับ skin High Noon Samira ฮึบ ปัง เฮ้ย มันอารมณ์คล้ายๆมิดฟอร์อยู่นะเนี่ยจริง เราเป็นตัวจังหวะสองอ่ะ มันเข้าไปก่อนไม่ได้ ต้องให้เพื่อนเปิดก่อน ถ้าเข้าไปเองนี่ rank S ยังไม่ขึ้นน่ะ ตายก่อน อาจจะเป็นเซนน่าหรือไม่ก็ยาโอะ ฆ่ายังไงนะโซลกะฮู้เลย โอ้ย เฮ้ย โอ้ย รัวรัวรัวเป็นกระสุน ถ้ากะจังหวะดีๆนะ อานาติแอดได้ เฮ้ย โอ้ย ลึกไปลึกไป ไม่เสี่ยงครับ ไม่เสี่ยง อย่าให้ความหิวครอบงำเจ้า เฮ้ยผมไปผมไป เอานี่เปิดเอาตีแล้ว เสร็จโตนี่อย่างเงี้ย เอาให้ได้เอาให้ได้ S พอดีเลย double kill ดัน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 ศัตรูตายอยู่ เขาหลบอ่ะ หลบไปข้างหลังอ่ะ มีหวอดหรือเปล่าตรงนั้นน่ะ นะ jungle มา jungle มา ช่วยหน่อยช่วยหน่อยฮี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  ลึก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  เราเองเราเองเราเอง ปัง เฮ้ย ขอไม่เนี่ยโอเค nice โอ้อย่าเพิ่งบวกกันได้ไหมเนี่ย โอเค ตีได้อยู่ ผมมาแล้วผมมาแล้ว อุ้ย ตาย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  โอ้โห โอ้โห ไม่ไหว โอ้ยเลือดมัน โอ้ยอันตีสองรอบอ่ะ รถถังมาก โยหนีไป นี่นี่นี่เดินซ้ายขวา จุกหน่อยเพื่อน จุกจุกจุก <laughs> อารมณ์แบบทำ damage เป็นแสน แต่ตัวแท้งเลือดเป็นล้านนี้ไม่ไหวอะเนี่ย มานี่มานี่มานี่ดัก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  เต๋ เออ ตัวเดียวเลยที่ไม่ไหว ดู มาแล้วลูกจ๋า โอ้ยใครจะไปสู้เขาแล้วเนี่ย หนีหนีสิ นี่นี่นี่ตัวบางๆ เจ็บจี๊ด อีกนิดนึง ปัง อันนั้นใครอ่ะ โอ้ มาตียังไม่ไหวอ่ะ มันต้องลุม สองคนก็ไม่ไหวสามคนไม่รู้จะไหวไหม อาจจะต้องไปแบบทั้งทีมเลยลุมตัวเดียว เลื่อนมา เดี๋ยวเลื่อนมันเด้งไง จับหน่อยจับหน่อยจับหน่อย เข้ายังไงวะเนี่ย นี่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  เร็วเร็วเร็วเข้าเลยเข้าเลย ไปไหนอ่ะ มาตีวิ่งไปลูก เก่งมากนายซื้อมาเร็ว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 เร็ว มานี่มานี่มานี่บาลอนบาลอนบาลอน เพื่อนไม่เอามาบาลอนนี่ไม่มีใครตามผมสักคน อ้อม อ้าว ปั๊บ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  มันไหวนะแต่มันต้องมีแบบซีซีหยุดอะ ตัดเลือดแล้วไง ต้องแบบจังหวะดีๆนะ เฮ้ยเพื่อน ไม่ ถอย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 เฮ้ยปาตีมา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่นี่ตัวบางบาง ไหวปะไหวปะเราสามคน สักหน่อยนะเอ้ามาตี มันต้องซีซีอยู่จริงๆอ้า
Empty hearts and neon lights, playing with my mind.
Gotta get up
เฮ้ยมันเข้าเป้าเสียดาย อยาก shutdown หน่อยได้ไหม อ๋อเอาไงนี่ ตัวบางๆแปดเนาะ ไม่ ไม่ ตายเลย อ๋อ สปีดไม่ได้เลยมันสู้ไม่ไหวแล้วมันต้อง
Enemy has been slain.
อุ้ย แรงโคตรแรงโคตร เอ้า ว้าย <laughs> ต้องให้เพื่อนจุดอีกขึ้นนายอีกขึ้นนาย เอาไหม อุ้ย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 ผมไม่เอาตัวนี้ โอ้ยใครก็ได้ช่วยด้วย โอ้ย เอ้ยไม่ทัน โอ้ยมันวุ่นวายมากเลย ไม่มาตีเพื่อน เราไม่จำเป็นต้องฆ่ามุนโดก็ได้ ตีบารอนแล้วก็อังมิเนียน อังมิเนียนสามทางมุนโดจะการได้ไหม ไปไหนเยา ไอเซนน่าก็ไม่มาช่วยเนี่ย ไม่ไหวสองคนไม่ไหวเพื่อน เห็นไหมศัตรูเขาเอาบารอนแล้ว โอ้โห คิดว่าเก่งเจ๋งหนักใช่ไหมกล้ามากนะมาคนเดียวเนี่ย ไล่ไปซะ ไล่ไปซะ อุ้ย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 โอ้เมื่อกี้มันต้อง pentakill แล้วเนี่ย จะได้ ก็ตามสภาพนะ GGWP ค่ะ
Defeat.